เจ้าสบายดีทุกคน มาพบกันอีกแล้วเนาะ กับช่องของสาวลิน วันนี้สาวลินมีเมนูมานำเสนอก็คือ กินต้มมาม่าเนาะ ต้มมาม่ารสหมูสับ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเลยบัดนี้ กินนำกันเลย แซ่บๆ
ยิงมันนะ พอยิงตัวนั้นเลย
ต้มหมี่มาม่าของเฮาก็บ่ได้มีหยังหรูหรา บ่มีหยังใส่หรูหราผาผางเนาะ ก็แค่ใส่ผักบุ้ง ใส่ผักบุ้ง แล้วก็ผักคาวทอง หรือว่าผักคาวทองอะไรเนาะทุกคนเนาะ เฮากินแบบบ้านๆ ตามใจดิฉันนี่แหละจ้ะ
น้ำตาได้เห็นหมด
แล้วก็
เกลียดไปอ่านอะไร วิ่งก่อนมันมา กูเห็นมันถูกผู้หญิงนะ โอเคแล้ว โอเคแล้ว ตายไปแล้วหนึ่งที เอ้ย ยิงเลย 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 เออ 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 ลุกขึ้นมา เออ เออ
อาหารก็ตามใจ
ทำไมคุณไม่กินอ่ะ
ตามใจคนกินนี่แหละเนาะ
อย่ามันกิน
บ่มี เอาลงก็บ่มีคลิปที่ว่า เป็นอาหารที่ว่าหรูหราผาผางเนาะ เนาะทุกคนเนาะ เป็นอาหารบ้านๆ อาหารง่ายๆ เนาะ แต่กะอยากเอาลงแววทักทายสบายดีให้ทุกคนเนาะ ยันว่าลืมสาวลินเบิดแล้ว
มันนี่ชีวิตนี่ วันนี้มันเข้าเปิดเพลงอะไรเนี่ย รัวมาเลย ไอ้เรื่อง มันแน่เนาะ มันอะไร อันนี้ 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 เฮ็ดเอา แบบปั๊บ
เสียงเด็กน้อยทางหลัง
<laughs>
หยอกกัน
มันก็บอกกูเว้ย
เล่นเกม
กูได้เย็บเลยล่ะ กูเห็นยังวะ กูเบิ่งโทรศัพท์เนาะ
บ่เห็นหยังเลย ลูกพวกเจ้าก็เป็นคือลูกข่อยอยู่บ่
แบตกูจะเปอร์เซ็นต์ กูจะจับ กูลิงก็ได้แบตกว่า
กัดหมากเผ็ดเข้าไปแล้วก็เหือแตกออกมาเลย
อันนี้แสนห้าก็ได้ สบายโมง
นี่ตอนที่ก็เองสิตื่น
มันคือ
ออกมาไป
กูนอน
ในห้อง
3 โมงกูนอน
นอนอยู่ในห้องไปดิ ออกมา
โอ้
เอ็งอย่างมาสิแม่ เอ็งจะกลับไป เอ็งอย่าง
หมกเผ็ดดิบก็เบิดหลายหน่วยนะ บ่แม่นว่า มันเฮาบ่ได้เผาเนาะ คือเฮาเห็นอยู่ในคลิปที่เพิ่นกินน่ะ เพิ่นเผา แต่เผาก็หอมดีเนาะทุกคน
กูชี้กู
จับตา
บักลูกบักเตียงมาสิไปนะเลย บักเตียงวิบุญยังหน่อยนะที่จะหา อียังหน่อยมันลามันก็ยังเกาะลากไปเดินมือถูยังน้อยยังยังเนาะ เราจะไปแข่งเนาะ
อีก 1 เม็ด
ระเบิดจำใบเขาที่ได้จริง
อีก 1 เม็ดก็ได้
บ่มีแบบขวด
ไปก็ดี โอ้ย บักต่อนะ เดือน 11 ขึ้นไป ไปดูเรื่องอะไรเด้อ แกะเดี๋ยว
มันออก มันออก
ทุเรียนตัดสีเรียนไปผมมีดี
แต่ว่าเห็ด เท่ากับเห็ดทุกไปเลย
แซ่บ ถือว่าเบิดแล้วเนาะ ถือว่าสาวลินก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ขอขวัญกำลังใจจากทุกคนโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวลินแหน่เด้อ เพื่อให้สาวลินมีขวัญกำลังใจอันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ พบกันคลิปหน้าเนาะทุกคน สบายดี